มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เผยผลตรวจอนุทินหลังผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ติดโควิด กักตัวพรุ่งนี้ไม่เข้าประชุมครม.นายอนุทินได้รับรายงานว่าผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครติดโควิด สิบเก้า แล้ว เจ้าตัวตรวจแล้วผลเป็นลบพร้อมกักตัว สิบสี่ วัน พรุ่งนี้ไม่เข้าประชุมครม.ค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม หกสาม ที่ทำเนียบรัฐบาล หลังจากที่มีกระแสข่าวว่านายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบบุคคลใกล้ชิดและก็กลุ่มเสี่ยงที่เกี่ยวข้อง ซึ่งแพทย์เตรียมแถลงความชัดเจนอีกครั้งนะคะ ด้านคนใกล้ชิดนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีเปิดเผย ว่าได้ทราบข่าวดังกล่าวแล้วและยืนยันผลการตรวจดังกล่าวว่าเป็นเรื่องจริง ซึ่งนายอนุทินเองก็รับการตรวจทั้งการตรวจหาเชื้อจากทางโพรงจมูกและคอ หรือสวอป และผลออกมาเมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้พบว่าเป็นลบนะคะ อย่างไรก็ตามนายอนุทินจะเข้ากักตัวเป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน ตามมาตรการของด้านสาธารณสุข ดังนั้นในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หรือว่าวันอังคารนี้ นายอนุทินจะไม่ได้เข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีแต่อย่างใดนะคะ ทั้งนี้นายอนุทินได้ผ่านการตรวจสอบหาเชื้อโควิด สิบเก้า มาหลายหนแล้ว และดำเนินการมาโดยตลอด โดยเฉพาะได้ตรวจทุกครั้งที่ลงตรวจเยี่ยมในพื้นที่เสี่ยง และครั้งนี้ก็เช่นกัน ซึ่งผลออกมาเป็นลบค่ะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามต้องปฏิบัติตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุข และอีก ห้า วันหลังจากนี้ไปจะไปตรวจซ้ำอีกรอบ ส่วนทีมเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขที่ได้ร่วมคณะเดินทางไปที่จังหวัดสมุทรสาคร เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานั้นนะคะ ได้ผ่านการตรวจสวอปแล้วเช่นกัน โดยทางด้านนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธิน โฆษกสบคจะเป็นผู้แถลงรายละเอียดอีกครั้งค่ะ อย่าลืมล้างมือบ่อยๆ และสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ